หนาว ทำไมถึงหนาวไม่รู้ โมงเนี่ยเจ็ดนาทีหกโมง ตอนนี้จิ้มอาร์คไนท์คอยไปก่อน อาร์คไนท์ อืม อ่า อ๋อ โอ เค หอมหมุนลุย เจอแวร์มักแฮะ แวร์มักเอ่ออีลิท เจอมันมาคไน ก็มาคไนอสอ นี่เห็นผู้การแมคไนแมคไนนี่เหมือนจะเป็นน่าจะเป็น meta patch หน้าเพราะเห็นเล่นกันอยู่ อะไรเอ่อรองรับเตรียมรองรับ patch หน้าก็ทางนี้ก็คิดว่ามันโอเคนะคือการคือ เอ่อถ้าดึงประสิทธิภาพได้ดีมันจะเก่งมากต้องพูดงี้เพราะว่าตัว สองห้าสองห้าศูนย์ Mechanized นี่ก็เอา M แอล เอ็ม จี มากดต้นเกมได้ถ้าเกิดเกมนำนะแล้วก็ถ้าเกิดเกมกลางๆก็เอาสองสองมาเล่นนะอัพอัพอ่า scope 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 มองข้ามโลกก็พูดงี้ ก็สวัสดีทุกคนนะวันนี้มาอยู่กับผมดัชนีมันก็กลับมากันที่เอ่อคอฟดี ทำไมกูตกเหมือนสั่นวะเนี่ย
I got orders, boys.
เออเฮียสั่นเป็นตัวเขาเลย
Listen up, fellas. Rear echelon squad ready for action.
เล่นสองเรียนะ
Get your gear.
จานแคปอ่ะ
All right. Target secure. Come on, fellas.
โอเค
Let's go.
ก็ได้เล่นในส่วนของอุบันนะอุบันอุบัน
Shake it up.
โยบาบายเขาหน่อย
All right. Lay wire from here to there.
Rifle squad ready for action.
อืมมีชุดขาวอยู่โอเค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  เออ เออ เอาต้นเกมต้นเกมเล่นอูบันมันเอ่อ อะไรนะ เขา slow life กันสักนิดหนึ่งนะ เอ วี เอ็ม จี เอ็มไหมเอ็มไหมเอ็มไหมทัน ครับ เฮ้ยเดี๋ยวเบิร์ดเดียวครึ่งหลอดบ้าไปแล้ว โอ้โห โดนถอนสองตัว
We're losing a capture point.
ไม่เป็นไรก็ปล่อยไป เดี๋ยวอัพอ่าในส่วน rifle grenade ก่อนนะ ให้เลียเขาไปรับหน้าเดี๋ยวเอา rifleman วิ่งไปข้างนะ คือพอเวลาอเมริกาไม่มีระยะมองเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยคือ ชีวิตถมถุย ไม่ทันไม่ทันไม่ทันปล่อย เจอเจอฟรีสองแล้ว เจอฟรีสองก็ไปแฟงนะ ก็เทคอัพ น่าจะไม่สำเร็จ มีเยอะในบ้านในบ้านยิงฟรีไปก่อนนะ เห็นแล้ว ก็เดี๋ยวเอ่อน่าจะ น่ากลัวเว้ย คือตอน คือตอนเนี้ยมีปัญหาอยู่ตรงที่ว่า แล้วแมนไม่มีเลือดอีกแล้วอ๋อ ไม่มีเลือดก็ต้องไป
The enemy is overrunning one of our capture points. A lieutenant has been assigned to field ops. Our supply line just got Cut off.
เพื่อน ยิงฟรีไปยิงฟรี เออขึ้นมาปลดธงละ ก็ห้าศูนย์ หนึ่งเกม เดี๋ยวกลับละ เอ้ยเน็ต เน็ต อืม แทะแทะไปนะ
Heavy machine gun team ready for orders.
เอาจุดห้าศูนย์มา ก็ ไม้ตัวระเบิดตรงกลางน่าจะมีเทเลไม้แล้ว นี่ก็กลับนี่ก็กลับไป เข้า cover นี่ขึ้นบ้าน กดธงเสร็จกลับ ก็รถพยาบาล take up ไอ โอ ที คืออะไร โอเค นี้ยิงยิง หนึ่งเกมไว้หนึ่งเกมไว้
Ambulance ready for action.
Ambulance taking the field เมื่อไหร่กลับนะ
Good driver. Get her moving. Let's go.
ก็เปิดรถพยาบาลสักหน่อย ไปละไปละเลือดน้อย เลือดน้อยกลับนะคือคือจะ save ที่ที่เลือดน้อยกลับนี่คือจะ save manpower นะเพราะว่าตายไปไม่คุ้มเท่าไหร่ ทหารอเมริกาคือคืออเมริกาเขา ถามว่า manpower บีดไหมมัน manpower ไม่บีดนะแต่ว่า ทำให้บีดมันง่ายเพราะว่ามัน ไงนะก็ rifleman ป้อแป้ พี่แกนมาแล้วพี่แกนมาแล้ว ผล เอ็ม จี กัดจ้า
Commanders, be advised. Ability now ready.
มาตั้งรับนะ
A capture point is Being overrun.
กดธงป่วนไปก่อน ก็อ่าเดี๋ยวจะออก Ranger ก่อนนะ คือ Ranger เขาเขาลุกมาก็กลับละ นี่แบบ control เป็นของเรานะ แต่ว่าแต่ว่าอ่าการตัวทหารตอนนี้คือเราแพ้ เดี๋ยวเลยขึ้นมากดธงนะ We got the zero in here โดนดักก็กลับนะ โอ้มาฆ่าด้วย
A capture point is being overrun.
ฝั่งก็น่าจะเดาทางได้แล้วแหละว่า
Under attack.
อ่า ไอตัวเดี๋ยวผมจะบุกคัดคัดออฟเดี๋ยวส่ง เอ็ม จี ไปคุ้มกันแล้วเดี๋ยวเอาไม้ตกระเบิดไปกันหน้าบ้านนะ
Cut. Germans are making a push.
เออแล้วก็เอาสจ๊วตสจ๊วตไปชน ชนฝั่งนู้นเลย มีกันทำเกมสักหน่อยนะ ไม่เป็นไรเพื่อนกูบ้านกูรวยน้ำมันเพื่อนไม่เป็นไร
Driver forward. Let's go. Get us over to that.
แพ็กมาแล้วแพ็กขึ้นบน
Get us over to that point.
กูคงจะอยู่ให้โง่เพื่อน
Running one of our capture points. Displace. Driver over to that location.
กลับก็เลนเจอร์
Stop us here. Stow those damn rounds and get this thing moving.
นี่เกมเป็นของเรานะเกมเป็นของเรา
The enemy is overrunning one of our capture points. Move out. Driver, hold position.
Kraut infantry!
Driver, get us over to that point.
ก็อัพคำสาร
Location marked. Move us out.
นะมันก็ไปเก็บ นี่เลียอ่าเลียหมดหน้าที่แล้วไปแคปธงเดี๋ยวก็เทคอัพนะ โฮมแท็กอยู่ตรงนี้โอเค
Displace for fuck's sake! Move, move, move! Go! Drive, drive! Send your move her out. Armor here.
ก็เทคอัพนะ
Effective fire! Taking lead over here! Move! Get to that moving! Good to go. We gotta regroup up at that point. Get ready to this one. Driver, forward. Attention! Stand by! Orders! Orders! Give it all! Retreat! Get back down!
Smoke drop
Gun crew just got wiped out. Ride! Get us the hell out of here! Get moving! Let's go. Get us over to that new position. Taking lead over here! Damn it! Run! Get over there! Take it H M G fire! Go! Go! Driver. Move your ass! Run! Motion!
เอาเพื่อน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 
Get moving! Too heavy! Pull back!
เก็บปืนดิเฮ้ย
Battalion just released a major
เก็บปืน เออ เก็บ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เดี๋ยวอ่า บาซูก้า สำหรับตัว rear rifle grenade คืออันนี้จะใช้อ่าบาซูก้าไม่ได้นะ เพราะมันมันจะทำให้มันอ่าระยะยิงสั้นแล้วก็ bug คือ bug ในที่นี้คือแทนที่จะใช้อ่ะมันจะวิ่งวิ่งช้าไป วิ่งช้าใส่ศัตรูแทนนะสำหรับตัวอ่า rear rifle grenade ไม่ได้นะเอาจริงๆ
A capture point is under attack.
นี่ฟื้นตัวนะฟื้นตัวฟื้นตัว เดี๋ยวปลดแล็กเอาอ่าบาซูก้า
Is now open.
ไม่ปลดแล็ก is now open ดีเพื่อน
We're losing a capture point.
แล้ว คอมไบอาร์มาแล้ว ยัด เอ พี รอเลย
Get us the fuck out of here!
เอานี่ไปติดปืน
A capture point is under attack.
Enemy is flanked. Hold it. Stop! Stop! Get moving!
Action! A capture point is being overrun.
อืม Engine Heat สตีเพื่อน เอ่อ
Enemy forces have three hundred points.
ตอบเพื่อน
Be advised, dropping smoke.
เทเลไม
Firing.
ซูก้าตกด้วยเป็นไงน่ารักมาก จริงๆบ้านนี้มันเป็นของกูแล้ว งั้นเรื่อยๆก่อนก่อนก่อน นี้มีเทเลไมไปกู้แป๊บ ก็เชอร์แมน นายต้องกลัวฉันไม่ใช่ฉันกลัวนาย ก็ขอบานเนี่ยก็บอก ซ่อมไปเฮ้ยเออ อ๋อปักไม่ยอมซ่อมให้โอเคโอเคโอเค มีคนคนจริงสวัสดีเพื่อนกูเรนเจอร์เอง ขอฝ่ายเรนเจอร์ก่อนด้วย อุ้ยเจ็บแพ็กโดนพอดี
Tank support is here.
แท่งสปอร์ตชูมันเรด
Get back to C P! Get back to C P!
ถ่าย cover อัพบูลโดเซอร์เลยนะลืมอัพบูลโดเซอร์อันนี้ก็กู้ระเบิดเสร็จวางระเบิดใหม่
Let's get her going!
ตัดแค่นั้นเลย
Field promotion! Taking fire! Counter!
Move us out. Go! Floor it! On! Firing!
It's too hot, damn it! Pull back! Get us out of here!
Sherman, ready for action.
Display for fuck's sake! Move! Move! Move!
Let's get our boys some covering smoke.
Go! Drive! Drive! Fall back! Fall back! forty-two! Change of plan.
ตีกันตรงเนี้ย
Armor ready. Get over! Get out of here! Fall back!
Send over.
โอ้ยยังไม่ได้ยัดหัวกระสุนใหม่โอเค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 
Go! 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 Drive! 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 M G forty-two! These fuckers!
กลับแค่นั้นแหละ แล้วไปแล้วไปแล้วฉันไม่อยู่แล้วฉันไม่อยู่แล้ว อ่ะกูเห็นคนโง่หนึ่งคน
Get to that point!
Driver forward. The rest of you stay alert.
Fall back!
Tank red. Go! Drive! Drive!
ปล่อยเลย
Light vehicle just destroyed.
Double pack.
Ready!
Go ahead. Move it!
Get that thing ready.
ปืนกลมานี่ปึ๊บกลับกลับธงเดี๋ยวค่อยตัดได้
Sherman ready. Place. Driver over to that location.
ยิงจากไหนเยอะแยะวะ
Advised, dropping smoke.
Go! We're pinned down! Let's get I got position suppressive fire! Zero! Retreat to the C P!
Looks like we're make ready all weapons.
Shoot up here!
Stop what you're doing. Sherman, taking fire!
Fall back! Go, go, go! Retreat! Get back to the line! Run! Get over there!
ซื้อปืนซื้อปืนซื้อปืน สวัสดีเพื่อน
Enemy forces have one hundred points remaining.
ซ่อมรถสักหน่อย
Topside.
ได้สี่สองมาละ
Get ready! Finish with this fucking thing! Get moving! Hang on! Cease action!
ไมโครสักนิดนึงถ้ามีโอกาส
M one ten smoke strike can be delivered to cover our men.
สวัสดีเพื่อน
This is it. Get out of here! Fall back, goddammit! Fall back! Hey, listen up. The enemy is now at seventy-five points.
นี่แหละอ๋อโอ้ double pack พอดีเพื่อน ก็ประกอบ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 ที่ที่ข้าฝั่งทางก่อนที่ข้าฝั่งทางก่อน
All right, get us over there.
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ กูกำลังเขียวเพื่อนกูกำลังเขียว
Let's get our boys some covering smoke.
นี่ก็ซื้อประสบการณ์นะ
Give it all she's got! Go! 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 This flag down the hatches! Move! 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 Get to that point! Go! Floor it!
จริงๆ manpower นี่มีเยอะมากเลยตอนเนี้ยแต่ตอนนี้เป็นเกมสู้ด้วยหรือรถออกมาสู้มันเออเออนะ
Hold position.
รอไอ้ดิคาริโอเป้
Stow those damn rounds and get this.
วาเพื่อน
They only have
กูบากูกูชนะสี่สองเพื่อนในระยะนี้
armor here. Looks like we're getting into the excitement.
เออ แหลกอะ เอาจริงๆ
That's it.
คือที่ไม่ได้เล่นนี่หลักๆคืออะไรนะเกมมันไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่เนี่ยไรเฟิลแมนชุดขาวเลยเค้น skill ได้เยอะมากตานี้ drop smoke เลย grenade launcher คุ้มแล้วจริงๆมีอะไรบ้างวะ บูบ้านเนี่ยจริงๆก็เป็นแนวทางการเล่นนะผู้การเนี่ยคือแบบมันไม่มันไม่สำคัญนะผู้การเราจะเล่นตัวไหนคือแบบขอแค่มันเป็นผู้การที่แบบอะไรนะเราเล่นเราได้เค้นประสิทธิภาพได้เต็มที่ก็เพียงพอ แง่นๆน้อยสเปซน่าจะไม่ทำงานตอนนี้ เออแต่ว่าไป leaderboard มันเช็คได้ยังวะ เช็คดูแป๊บนึง ต้นเกมเหมือนเหมือนจะกดได้ เออมาตัวมาฮะแหละสนุกเลย จริงๆ ผมเออว่าไปสองสองระเบิดตอนไหนวะยังงงอยู่เลย ไม่น่าระเบิดจริงๆน่าจะไม่ได้ซ่อมมากกว่าหรือไม่ก็ใช้งานไม่ได้ เออจริงๆสองสองเอาสองสองมาเปิด up scope เล่นได้อยู่นะ โอเค ไม่ได้ดูแย่ จริงๆแวร์หมากตายเยอะไม่ดีด้วยนี่คือเกมได้เปรียบกราฟ นี่โอ้โห army value บ้าไปแล้ว จริงๆ army เมื่อกี้กราฟนี้มันดูได้แค่ army value resource นี่มันดูไม่ค่อยได้ point โคนี่ก็ดูได้อยู่จำนวนธงที่สามารถถือได้ถือไว้ unit ประสิทธิภาพ แล้วนั้น delay ด้วยเมื่อกี้แม่ง Ranger เกือบตาย ดี บี order ฮะเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมมันต้องมี terrain mine มันต้องมี นาทีที่สาม วางอยู่ลูกเดียวก็ตรงธงกระสุนนั่นแหละจริงๆต้องวางตรงถนน ควรจะวางตรงถนนแต่เพราะเรารู้มากแต่เรารู้ว่าศัตรูเล่น terrain mine ก็เลยไม่เราไม่ไปเราค่อยส่งหน่วยระเบิดไปแล้วก็ได้ผล เทคนิคขับยานเกาะหลบ terrain mine ไม่ค่อยมีอะไรหรอก terrain mine จะวางตามทางรถถังถ้าเกิดตรงไหนที่เราไปบ่อยๆเงี้ยศัตรูไม่ได้วางไงก็เขาไม่มีโอกาสได้วาง เดอร์บอร์ดเออไม่เน่านี่หว่า สี่ร้อยเอ๊ะไม่ได้ดูน่าเกลียดเลย ก็พักไว้เท่านี้